ฝากถึงอีโคโรนากับอีโควิดในเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน หืมข้อยคือมาสูนแฮงแต่ละหาที่นี่มึงคือโพดคือโพดแท้อีโควิด ฮะ มึงสิเอาจังใดกับคน หืม มึงเห็นไอ้คนเด็กเล็กเด็กน้อยผู้เฒ่าออกเฮียนบ่ได้เลยแม้กระทั่งตัวกูเอง หืม ออกไปไสบ่ได้เลย มึงเป็นอันธพาลครองเมียงครองโลกแล้วซุมื้อนี่มึงฮู้บ่ มึงยังบ่ฮู้ว่าคนเว้าพื้นถึงมึงส่ำใดเขาเว้าพื้นถึงมึงซุมื้อ เขาขับไล่มึงซุมื้อเขาหาวิธีที่จะให้มึงขับไล่มึงออกนอกโลกนอกประเทศ มึงยังบ่สำนึกบ่สำเนียก มึงยังหน้าด้านหน้าทนอยู่นำคนใดจังใดมึงยังสิมาเผยแพร่เชื้อโรคให้คนเฮ็ดหยัง ฮะมึงมากับหยัง มึงมากับหยังมึงบ่ได้มาเคียงบินดอกกูว่ามึงมากับอีเกีย กับงูหรือมึงมากับหยัง ฮะ มึงมาทางไหนมึงคือบ่ไปทางนั้น มึงเอามาเผยแพร่ให้คนหาสวรรค์วิมานอีหยัง ฮะ หมอเขาเฮ็ดงานกันจนบ่ได้หลับบ่ได้นอน ฮะผู้ป่วยก็ป่วยผู้ตายก็ตายมึงบ่เห็นใจครอบครัวคนเขาบ่ มึงฮู้บ่ว่าเขาคนทุกข์ยากลำบากส่ำใด หึโรงเรียนก็บ่ได้ไปอยู่นี่ก็บ่ได้ไป กูแท้ๆก็ยังบ่ได้ออกไปไสเลย ออกไปทางใดมาทางใดก็ต้องได้ใส่หน้ากากปิดหน้ากากปิดหน้าปิดตาปิดจมูกให้ดังกูก็แห้งแมบๆ หืม มึงก็ยังต้องให้กูต้องมาใส่หน้ากากอีก มึงอย่าให้กูสูนนะมึงอย่าให้กูสูนนะอีโควิด ถ้ากูสูนขึ้นมานี่นะกูสิใส่แม้กระทั่งหน้ากากใส่แว่นตาแม่มันอยู่ตั้งอยู่ในเฮียนพร้อม มึงอย่าให้กูได้ใส่นอนพร้อมเด้อมือกูก็ล้างจนว่าเหี่ยวหมดแล้ว หืม เขาบอกให้ล้างกูก็ล้าง มือ ยี่สิบนาทียี่สิบ second ยี่สิบวินาทีในการล้างมือ หืมมึงหูบ่ว่ามันเปียงน้ำส่ำใด มึงหน้าด้านหน้าทนมากมึงเฮ็ดให้คนลำบาก มึงเฮ็ดให้ผู้เฒ่ามึงเฮ็ดให้เด็กน้อยมึงเฮ็ดให้วัยรุ่นอย่างกูนี่รุ่นสวเนี่ย ต้องมานั่งจับเจ้าอยู่เฮียนบ่ทันได้ถึงเวลาที่ต้องมานั่งเฝ้าเฮียนเฝ้าซ่านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกูก็ต้องได้มานั่ง หืม เขาเว้าพื้นมึงทั่วโลกทั่วบ้านทั่วเมียมึงบ่หูใส่ตี มึงยังสิเผยแพร่โลกต่อไปอยู่บ่ กูคือมาสูนให้มึงแห้งแท้ หืม มึงมากับอีเกียมึงก็กลับไปกับอีเกียเลยนะ มึงกลับไปเลยนะ ถ้ามึงมากับอีหยังมึงก็กลับไปกับอันนั้นเลย มึงอย่ามาสร้างความเดือดร้อนให้คนบนโลกใบนี้คักแน่ เป็นอันธพาลครองเมียงทำโตเป็นอันธพาลครองเมียงครองโลก มึงน่ะโตครองโลกบ่แม่นครองโลกแล้ว พิจารณาเจ้าของ เขาบ่อยากเห็น เขาบ่อยากปะทะ เขาบ่อยากเว้านำหนังหนามึง มึงก็ออกไปซะเป็นหยัง มึงสิมาอยู่เฮ็ดหยัง หือ เขาหาวิธีขับไล่มึงอะ ส่ำใดแล้ว หือ กูสร้างมาสูนแฮงแท้หาให้นี่ มึงอย่าให้กูสูนไปแฮงกว่านี้ กูบ่ได้ย้านมึงดอกเด้อ กูสิบอกไว้ก่อนนะ แต่กูลี้อยู่เฮียนซื่อๆ แต่กูอยู่เฮียน กูกักขังเจ้าของซื่อๆ มีปัญหาหยัง หือ เพราะว่าเขาบ่ให้หมู่ตู่ออกไปทางใด ทุกคนเขาต้องป้องกัน เขาบ่อยากให้ไปพ้อหนังหน้ามึง มึงฮู้บ่ E-โควิด อีบ่มีถิ่นกำเนิด กูละมาสูนแท้ จักหน่อยกูสิบ่ได้ใส่ฮอดแมสพุ้นตินอน จักหน่อยกูสิบ่ได้ใส่ฮอดถุงมือตินอนน่ะ หือ บ่ได้ใส่ฮอดแว่นตาพุ้นตินอน คันมึงได้ฟังกูแล้ว มึงพิจารณาเจ้าของให้ออกไปจากโลกใบนี้ทันทีเลยเด้อ มึงบ่ต้องไปตีตัวทางใดดอก มึงไปเลย มึงออกไปเลย ก่อนผู้คนสิล้มตายไปหลายกว่านี้ ก่อนคนสิป่วยไปหลายกว่านี้ หมอเขาก็เฮ็ดงานหนักพอแฮงแล้ว มึงเห็นใจเขาไหม มึงเห็นใจคนเป็นไหม E-โควิด คันมึงยังมีจิตสำนึกอยู่ให้มึงออกไปจากโลกใบนี้ มึงอย่ากูสูนไปกว่านี้นะ มึงอย่ากูสูนไปกว่านี้นะ กูบอกก่อน